ลูกมีไข้ลูกไม่สบายฉีดวัคซีนตามวัยได้ไหมแม่พาลูกไปฉีดวัคซีนก่อนนัดได้ไหมฉีดล่าช้าได้หรือเปล่าเลื่อนนัดลูกได้ไหมนะคะลูกมีไข้ฉีดวัคซีนได้ไหมอ่ะเรานะคะมีประหลอดวัดไข้ประหลอดวัดไข้ที่เป็นแบบหนีบรักแร้อันนี้สำคัญจำเป็นซื้อได้ซื้อนะคะอย่ามาถามว่าแบบแม่ตัวลูกค่ะดูร้อนดูไม่เอาเราจะเทียบที่ประหลอดวัดไข้นึกออกไหมถ้าสมมติว่าวัดไข้ขึ้นมาปุ๊บนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกของเรามีไข้ก็คือวัดปุ๊บใช่ไหมคะแล้วอุณหภูมิกายของน้องอะค่ะคือ 37นะคะจุด5ขึ้นไปถ้า 37.5 ขึ้นไปแสดงว่ามีไข้อะถ้าลูกอะมีไข้อันนี้ฉีดวัคซีนไม่ได้ต้องเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนโอเคไหมคะจนกว่าอาการไข้มันจะดีขึ้นทุเลาถึงค่อยไปติดต่อฉีดวัคซีนต่อไปแม่ลูกไม่สบายฉีดวัคซีนได้ไหม บางทีมันไม่ใช่แค่มีไข้นึกออกไหมมันไม่สบายด้วยนึกออกไหมคะทีนี้ถ้าไม่สบายก็ต้องดูก่อนว่าไม่สบายส่วนไหนอะไรอย่างไรแต่ว่าเอาจริงๆถ้าแบบเอาเพื่อความแบบสบายใจของเรานะคะตัวของคุณแม่เองนะคะเราก็แนะนำว่าถ้าไม่สบายก็เลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนรอให้ลูกเขาอะค่ะอาการปกติดีถึงค่อยพาลูกมาฉีดวัคซีนนะคะเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าลูกเราอะค่ะคือแบบมีแค่แบบไอ อย่าง <coughs> เงี้ยค่ะมีน้ำมูกนิดหน่อยอะไรเงี้ยแม่ฉีดวัคซีนได้ไหมแต่ไม่มีไข้นะถ้าสมมติว่าไม่มีไข้แต่หวัดนิดนึงนะคะกรุบกริบนะคะหรือว่าไอเล็กน้อยอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้เป็นเยอะมากก็ไปติดต่อสถานพยาบาลเพื่อฉีดวัคซีนได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของบุคลากรด้วยเนาะว่าเขาประเมินเด็กแล้วเนี่ยเขาว่าถ้าสมมติว่าเขาประเมินว่าแบบดูน่ากังวลจังเลยเขาอาจจะต้องบอกว่างั้นก็เลื่อนไปก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะสมมติว่าลูกเราอะค่ะแบบอาเจียนนะคะก่อนฉีดวัคซีนหรือว่าถ่ายท้องเสียก่อนฉีดวัคซีนไปฉีดวัคซีนได้ไหมแม่ก็คือต้องบอกว่าถ้ามันอาเจียนเยอะมากโอ้โหกินไม่ได้เลยอ้วกตลอดเลยหรือว่าแบบโอ้โหถ่ายท้องเสียแบบถ่ายเหลวมากนะคะเด็กนี่คือแบบไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนี้ก็เลื่อนไปก่อนไปรักษาเรื่องอาการที่ป่วยก่อนโอเคไหมเพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งถ้ามีไข้ฉีดวัคซีนไม่ได้ถ้าไม่สบายนะคะก็เลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนโอเคไหมแต่ว่าถ้าแบบเป็นนิดๆหน่อยๆให้หน้างานนะคะเขาประเมินอาการว่าแบบเนี้ยลูกเราจะสามารถฉีดได้ไหมโอเคไหมคะแม่วัคซีนนะแม่ฉีดก่อนนัดได้ไหม วัคซีนนะคะไม่ควรฉีดก่อนวันนัดนะคะอย่างสมมติว่าลูกเรามีนัดฉีดสัปดาห์หน้าแล้วเราค่ะติดภารกิจเราอาจจะพาลูกไปฉีดในวันนี้ได้ไหมคำตอบก็คือว่าไม่ควรนะคะเพราะอะไรเพราะว่าภูมิคุ้มกันที่ลูกได้รับค่ะมันจะขึ้นได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นคือวัคซีนค่ะไปฉีดก่อนไม่ควร <laughs> โอเคไหมเพื่อที่ไหนๆลูกก็เจ็บตัวให้เขาอะได้รับภูมิคุ้มกันเยอะๆดีกว่าโอเคแล้วถ้ามันลืมวันนัดฉีดวัคซีนนะคะคุณแม่ขาจะพาลูกไปฉีดวัคซีนได้เมื่อไหร่ที่แบบเปิดสมุดขึ้นมานะคะอุตะเลยแล้วแม่โอ้โหเลยวันนัดฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะอันดับแรกคือจะต้องบอกว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไรวัคซีนฉีดก่อนไม่ได้แต่ฉีดล่าช้าหรือว่าฉีดหลังจากวันนัดได้นะคะเนาะถ้าสมมุติว่ามันลืมจริงๆเมื่อไหร่ที่รู้นะคะว่ามันเลยวันนัดฉีดวัคซีนลูกแล้วให้รีบติดต่อสถานพยาบาลใกล้บ้านเพื่อพาลูกของเรานะคะไปฉีดวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดโอเคไหมต่อไปก็คือว่าแม่ พาลูกไปฉีดวัคซีนล่าช้า ไม่ว่าจะเหตุอะไรเอ่ยแหละลูกไปฉีดวัคซีนนะคะล่าช้าได้ไหมคำตอบก็คือว่าได้อย่างที่บอกคือวัคซีนฉีดก่อนไม่ควรแต่สามารถฉีดล่าช้าได้เอาถามอีกแม่แล้วมันจะต้องล่าช้านานแค่ไหน <laughs> ก็จะต้องบอกว่าคือว่าเมื่อไหร่ที่รู้ตัวว่าช้าก็ให้รีบติดต่อสถานพยาบาล เพื่อพาลูกของเรานะคะ ไปฉีดวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดแล้วกันโอเคไหมคะ เพื่อประโยชน์ของลูกนะคะเนาะแม่แล้วถ้าสมมติว่าเราค่ะ จะเลื่อนการฉีดวัคซีนตามวัยของลูกเนี่ยค่ะ จะเลื่อนได้ไหมนะคะแม่โบจะบอกอย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นวัคซีนน้องเด็กเนาะที่อายุตั้งแต่ 2 เดือนจนถึงประมาณปีหนึ่งวัคซีนตรงนี้ค่ะ มันเป็นวัคซีนเข็มที่เรียกว่า จะเรียกได้ว่าเป็นเข็มแรกเลยก็ได้เพื่อที่ให้เด็กคนนั้นนะคะ มีภูมิคุ้มกันของวัคซีน ถ้าเป็นไปได้นะคะ ตั้งแต่ในวัย 2 เดือนจนถึง 1 ปีค่ะ ถ้ามันไม่ได้เกิดเหตุอะไรที่แบบมันน่าสิ่วเนื้อขวานอะไรเงี้ยค่ะ พยายามพาลูกนะคะ ไปฉีดวัคซีนต่อเนื่องตามนัด ให้มันตรงตามวันเวลาที่นัดแบบเป๊ะๆลูกจะได้รับประโยชน์สูงสุด แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุอย่างเช่น ลูกมีไข้ลูกไม่สบายลูกเข้าโรงพยาบาลลูกต้องรับเลือดนู่นนี่นั่น มันสมเหตุสมผลเลื่อนได้ก็เลื่อนไปก่อน แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีเหตุอะไรที่แบบมันน่ากังวลใจ พาลูกไปฉีดวัคซีนให้ได้ตรงตามที่นัดโอเคไหมแต่ถ้าสมมติว่าลูกเราอะค่ะ อายุ 1 ปีขึ้นไป เวลาที่แบบเป็น 1 ปีขึ้นไปส่วนใหญ่มันจะเป็นเข็มกระตุ้นนะคะ เข็มตามกระตุ้น ถ้าสมมติว่า 1 ปีขึ้นไป อันนี้ก็ไม่ได้ถึงกับซีเรียสมากเท่าน้องเด็กตั้งแต่2 เดือนจนถึง 1 ปีโอเค